สวัสดีครับผมมีผม Paisarn Technic วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android ตรงรุ่นกับรถนะครับเชฟเทเลเบเซอร์ครับปี 2007 ครับเดี๋ยวลูกค้ามีจอครับมีจอครับมีกล้องหลังมี control พวงมาลัยครบเลยครับมีตัวรับสายวางสายครบเลยครับวันนี้ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนจอ Android ครับลูกค้าเลือกเป็นแบรนด์ของ Blue Wave นะครับ Blue Wave ครับแรม2 ROM 324 core ครับรุ่น BW9232 ครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ครับมีชื่อรุ่นระบุชัดเจนครับรองรับกล้องต่างๆครับมีชื่อบริษัทนำเข้าชัดเจนครับกล่องแพ็กเกจตรงปกนะครับแบบนี้ครับพร้อมด้วยชุดหน้ากากครับชุดหน้ากาก จอขนาด 9 นิ้วนะครับ นี่ครับสวยงามลงตัวมากๆครับ นี่ครับชุดหน้ากากแล้วก็จอครับตรงรุ่นเป๊ะนะครับที่จะใส่ในตำแหน่งเดิมเป๊ะนะครับระบบต่างๆครับของรถจะใช้ได้ครบไม่ว่าจะเป็น control พวงมาลัยใช้ได้ครับแล้วก็กล้องหลังเดิมจากศูนย์ใช้ได้ครับเพราะว่าปลั๊กตรงรุ่นและมีชุด CAN bus ให้ครบแบบนี้ครับท่านที่ใช้รถเชฟเทเลเบเซอร์ครับที่เป็นปี 2017 ขึ้นไปครับอยากจะเปลี่ยนจอ Android สามารถทักหาหน่วยได้ครับที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีครับมีจอ Android ให้เลือกเยอะแยะมากมายติดตั้งโดยช่างผู้เชี่ยวชาญครับและสินค้าจะตรงปกขอบคุณครับสวัสดีครับ